คนไทยส่วนใหญ่ปฏิบัติธรรมโดยการนั่งสมาธิ พยายามข่มจิตให้สงบ ทีนี้เส้นทางของการบรรลุธรรมโดยการนั่งสมาธิแบบนี้เป็นอย่างไร อย่างแรกเลยเราก็ต้องพยายามทำสมาธิให้จิตนิ่ง ให้รวมเป็นหนึ่ง เรียกว่าให้เกิดฌานเสียก่อน เกิดฌานแล้วก็ยังไม่พอ ต้องนั่งให้ไปถึงฌานสี่ครับ ทำไมต้องถึงฌานสี่ เพราะฌานสี่จิตของเราจะถึงซึ่งอุเบกขา ซึ่งเป็นจิตที่บริสุทธิ์ที่สุด ฌานหนึ่ง ฌานสอง ฌานสาม แม้จิตจะรวมเป็นหนึ่ง แต่จิตก็ยังมีปิติและสุขเจืออยู่ นั่นหมายความว่าจิตยังมีอารมณ์อยู่ ยังไม่ใช่จิตที่บริสุทธิ์ จิตที่ยังมีอารมณ์อยู่ เป็นจิตที่ไม่พร้อมที่จะเข้าถึงธรรม เมื่อฝึกได้ถึงฌานสี่ ไม่ว่าจะระดับแค่อุปจาระ หรือว่าฝึกจนจิตดิ่งถึงอัปปนาสมาธิก็ตาม ก็ต้องถอนจิตมาอยู่ในระดับที่เรียกว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิแบบธรรมดาธรรมดาพื้นๆ แต่ว่าใช้อารมณ์ของฌานสี่ คืออารมณ์อุเบกขาที่จิตบริสุทธิ์ ตอนนี้แหละครับที่ครูบาอาจารย์เรียกว่ายกขึ้นสู่วิปัสสนา จิตที่มีความบริสุทธิ์เมื่ออยู่ในระดับที่คณิกะสมาธิ จิตจะทำหน้าที่เป็นสติครับ สติเป็นผู้ดูผู้รู้ ดูอะไร ก็ย้อนกลับมาดูกายและใจของเรา ดูด้วยความบริสุทธิ์ ดูด้วยอารมณ์อุเบกขา จิตจะดูเฉยๆ รู้เฉยๆ ดูไปในสิ่งที่เรียกว่ากาย เวทนา จิต ธรรม หรือที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ซึ่งแล้วแต่ว่าในขณะนั้นจะมีสิ่งใดปรากฏขึ้นมาในจิต และผู้ปฏิบัติก็ใช้สติดูในสิ่งนั้น ครูบาอาจารย์เรียกกระบวนการนี้ว่าพิจารณาธรรม พิจารณาให้เห็นว่าสิ่งที่ผุดขึ้นมานั้นมีไตรลักษณะอย่างไร ไตรลักษณะก็คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ธรรมที่ปรากฏขึ้นในจิต เมื่อเป็นธรรมชาติแท้ปราศจากการปรุงแต่ง ก็จะเห็นการเกิดดับ คือเป็นอนิจจัง เห็นอาการที่มันเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ และก็เห็นอาการที่มันว่างจากตัวตน เห็นความว่างที่จิตไปยึดอะไรไม่ได้ นั่นแหละครับ จิตจะค่อยๆเข้าถึงธรรม เกิดวิปัสสนาญาณตามลำดับ เมื่อจิตถึงพร้อมก็จะบรรลุธรรม ซึ่งในความเป็นจริงผู้ปฏิบัติอาจจะข้ามขั้นก็ได้ อาจจะสามารถบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องนับหนึ่ง สอง สาม ตามลำดับวิปัสสนาญาณก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับบารมีการปฏิบัติและกิเลสของแต่ละท่าน บารมีมากกิเลสน้อย ก็บรรลุได้ไว นี่คือกระบวนการทั้งหมดของการฝึกสมาธิเพื่อบรรลุธรรม หรือเราเรียกว่าสมถยานิก ใช้สมาธินำปัญญา ปัญญาที่ว่าก็คือปัญญาเห็นธรรม แล้วเกิดการคลายความยึดมั่น เกิดวิปัสสนาญาณตามลำดับนั้น แต่คำถามก็คือว่าเราปฏิบัติกันได้หรือเปล่าครับ ฌานสี่ ผู้ที่จะยกขึ้นสู่วิปัสสนาญาณได้ จำเป็นจะต้องฝึกให้เกิดวสี หมายถึงว่านั่งทุกครั้ง สงบทุกครั้ง ได้ฌานสี่ทุกครั้ง เป็นแบบนั้นครับ เราทำได้ไหมครับ อย่าว่าแต่ฌานสี่เลยครับ แค่นั่งให้สงบไม่ฟุ้งซ่านเนี่ย ทำได้ไหมครับ ผมอยู่วงการปฏิบัติมาสามสิบกว่าปี สิ่งที่ผมพบคนโดยส่วนมากนะครับ คือเกือบทั้งหมดเลยของผู้ปฏิบัติธรรม นั่งแล้วเกิดความสงบอยู่พักเดียวครับ อาจจะครั้งเดียวที่จิตรวมแล้วเกิดนิมิตแปลกๆขึ้นมา ครั้งเดียวแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย แล้วทุกวันที่นั่งนี้ก็คือนั่งด้วยความฟุ้งซ่าน มีสงบบ้างเพียงเล็กน้อย แต่เราก็ยังฝึกด้วยวิธีนี้กันอยู่ เพราะอะไรครับ ลองตอบคำถามผมสิครับว่าเพราะอะไรที่เรายังปฏิบัติธรรมด้วยวิธีนี้อยู่ คำตอบง่ายๆมีสองอย่างก็คือหนึ่งความศรัทธา ศรัทธาแล้วแถมด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะนั่งจนสงบให้ได้ และข้อสองเราปฏิบัติด้วยความที่ไม่รู้ว่าการฝึกปฏิบัติธรรมไม่ได้มีทางเดียว ไม่ได้มีการฝึกในสมถยานิกวิธีเดียว มันมีวิธีการฝึกที่ง่ายกว่านั้นเยอะครับ และวิธีนั้นจะเป็นอย่างไร การฝึกในแนววิปัสสนาญาณิกก็คือการฝึกสติก่อนครับ เราจะไม่พยายามฝึกจิตให้สงบแบบฝึกสมาธิ แต่เราจะลัดไปสู่การฝึกสติปัฏฐาน บนจิตที่บริสุทธิ์เลย โดยไม่จำเป็นจะต้องอาศัยอารมณ์ของฌานสี่ครับ ทีนี้คำถามคือ เราจะมีสติบนจิตที่บริสุทธิ์ได้อย่างไร โดยที่เราไม่จำเป็นต้องฝึกฌานสี่ เราจะทำได้อย่างไรครับ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของจิตดูก่อนว่าเมื่อไหร่ที่จิตไม่ได้ปรุงแต่ง เมื่อนั้นจิตก็บริสุทธิ์ครับ คือเรามีจิตที่บริสุทธิ์ตามธรรมชาติอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าเราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปฝึกให้เกิดฌานสี่ แต่ที่คนที่ไปฝึกเพราะว่าเขาต้องการกำลังของฌานมาช่วย ในการที่จะดำรงความบริสุทธิ์ให้ได้นาน ถามว่าเราจะทำจิตให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ก็เมื่อไหร่ที่เราเลิกคิดปรุงแต่ง เมื่อนั้นจิตก็บริสุทธิ์เมื่อนั้นครับ เราก็ฝึกสติขึ้นมาก่อน โดยอาศัยอะไรก็ได้ อย่างเช่นลมหายใจ หรือการเคลื่อนไหว ที่เรียกว่าอานาปานสติ หรือกายคตาสติ เราต้องทำในรูปแบบที่เป็นสติครับ ไม่ใช่รูปแบบที่ไปข่มความคิดให้จิตสงบแบบสมาธิ การที่มีสติก็คือการที่รู้เฉยๆ โดยที่ปล่อยจิตให้เป็นอิสระ มันจะคิดก็ช่างมัน ปล่อยให้มันคิด แต่ให้อยู่กับกรรมฐาน อานาปานสติ หรือกายคตาสติ แล้วให้จิตทำหน้าที่เป็นผู้ดู แต่เราไม่จำเป็นต้องอาศัยกำลังของฌาน เราค่อยๆฝึกสติไปทีละนิดทีละหน่อย ราวกับเราหยอดกระปุกออมสิน เมื่อสติมีมากพอ จิตจะรวมเป็นฌานเอง ฌานตัวนี้เป็นฌานที่เบา เรียกว่าฌานวิปัสสนา ซึ่งจิตที่ประกอบด้วยสติก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ดู เห็นความจริงที่เกิดขึ้นกับกายใจ ความจริงที่เกิดในกายเวทนาจิตธรรม ก็เหมือนคนที่ปฏิบัติสมถยานิก เห็นไตรลักษณะที่เกิดขึ้น ว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างไร จิตจะค่อยๆคลายจากความยึดมั่นตามลำดับ เมื่อไหร่ที่จิตคลายจากความยึดมั่น ปัญญาจะเกิด ปัญญาจะเกิดว่าอ๋อสรรพสิ่ง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แล้วจิตจะค่อยๆเข้าถึงธรรม บางคนอาจจะเข้าถึงธรรมในระดับวิปัสสนาญาณในแต่ละขั้น หรือบางคนก็สามารถจะข้ามขั้นเข้าไปบรรลุธรรมในอริยภูมิได้เลย ซึ่งผมอยากจะเคลียร์ความเข้าใจให้กับเราชาวไทย ว่าข้อแรกการปฏิบัติธรรมไม่ได้มีวิธีเดียว ใครที่ไม่สามารถฝึกในวิธีการของสมถยานิก คือการทำสมาธิให้จิตสงบ ใครที่ทำไม่ได้ เปลี่ยนเถอะครับ เปลี่ยนมาฝึกในวิธีของวิปัสสนาญาณิก คือเริ่มต้นจากการฝึกสติก่อน โดยยังไม่ต้องห่วงสมาธิว่าจิตจะสงบหรือไม่ เมื่อใดที่เราฝึกได้ถูกจับจริตของเราเอง มันเหมือนกับว่าเราไปทำในสิ่งที่ถนัด นั่นก็ทำให้เราสามารถฝึกได้อย่างรวดเร็วครับ ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว สามารถรับรู้ผลลัพธ์ได้กับตัวเอง ว่ากิเลสของเรานั้นลดลง ความทุกข์ในใจของเรานั้นลดลง อัตตาตัวตนของเรานั้นลดลง แล้วชีวิตของเราก็จะดีขึ้นครับ นี่คือผลลัพธ์ที่แท้จริงของการฝึกปฏิบัติธรรม นอกจากจะทำให้พ้นทุกข์แล้ว ก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นด้วยครับ นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเคลียร์ตรงนี้ว่าวิธีการปฏิบัติธรรมที่เรามุ่งไปสู่การนั่งสมาธิข่มจิตให้สงบนั้น ไม่ใช่เป็นหนทางเดียวที่เราจะเข้าถึงธรรมได้ครับ